ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่คุณสุกนครับผม วันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาฝายราศีครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาหว่านปลาเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งด้วยกันครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังหว่านปลาอยู่ใต้ฝายครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่เทิงเนาะ กำลังสิย่างลงไปครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับไปลุ้นด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าพี่น้องเขาสิได้ปลาหลายปานใดนี่ ครับพี่น้องครับ เนาะ ไปเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าหว่านปลาสิได้บ่ โอ้ย ครับพี่น้องเฮา นั่นแฟสอนก็มีครับ เออกำลังหว่านครับพี่น้องหมานบ่ล่ะพ่อลุง ได้บ่ได้บ่ โอ้รอบหนึงก็ถืกหลายตัวตัวนี้ เอ้ย เอาหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เบิ่งด้วยกัน ปลาซิวนี่คือตัวใหญ่แท้
ครับ
โอ้ ถืกด่างหรือจังได๋หรือสอนบ่ แหกันบ่นี่
แห
โอ้แหที <laughs> ถือปลาซิวเนาะ ป้านครับพี่น้องเฮา เอาแหทีมาอีก โอ้ถือแต่โตงามเลย มื้อนี้ได้ขายได้จักโลไปแล้วนี่
มันกะละมังบ่ายนี่
บ่โอ้ ถึงมาของบ่าย นี่ได้พอ 2-3 โลยัง
ถึงอยู่
เออ ถือว่าหมานอยู่เนาะ พอได้ข้าวแลงอยู่ เพิ่นเปิดฝายได้จักมื้อแล้วนี่
โอ้โดนเหรอ
บ่โอ้ แสดงว่าหาปลาหลายมื้อติกะซั่น
บ่หลายมันก็ลักษณะนี้น้ำมันก็ถือมัน
โอ้
น้ำแต่ก่อนน้ำอยู่พี่เด้มัน
บ่
บ่ถือมันเปิดเดิน
โอ้น้ำมันหลายเกิน
หลาย
เออ
ก็บ่ถือนะ
น้ำลด พอดีน้ำลด
น้ำรถมันก็ถือเนี่ย
น้ำลดมันเลยถือครับพี่น้อง
น้ำมือนี่ล่ะ
แหทีครับพี่น้อง ปลาซิวาว โอ้ <laughs> มีตัวใหญ่แล้วปลาซิว เอา ซะจนหลอดหัวมันหลอดเลยเนาะบางตัว โอ้ แน่นอนนะครับพี่น้องครับ แหทีครับพี่น้องบ้านถึงแต่ปลาซิวเลย นี่ตัวใหญ่ครับปลาซิวครับ ปลาซิวอ่าว แต่ปลาขาวตัวหนึ่ง เอา หมานคือเก่าครับพี่น้อง <laughs>
วานเนี่ยผม
โอ้มาบางนั่นเด้ มาหาหา
มันวานถือเต้นได้ยังสี่บ่
บ้านจะเบิดพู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 ดเบิด
ข้างล่างนี่
จะให้
กำลังเห่า
เอายางแล้ว
กำลังเห่ากำลังเห่า เอา เอาถือคือเก่า
สองเส้นคือ
ปานแน่นอนหลีว่ะ กันถือทุกรอบป่ะนี่ขยันคักแล้วนี่ เออแน่นอน
ผมขออยู่
เอา
ผมขออยู่แล้ว
ตัดบ่ ตัดบริวาร
ใส่ดีกว่า
วานใส่ผ้าดีกว่า
นะ
ใส่ผ้าดีกว่า
ตัวนี้แห้งเซลโซถึงมาได้ แห้งตัวนี้มันโซถึงแล้ว
ของผมก็โซดินตัวเทียบเย็นทอนลาง
ขึ้นมาได้นี่
แหจักเส้นนี่
สองเส้นครึ่ง
โอ้แหสองเส้นครึ่งครับ โอ้กำลังถือเลยแหสองเส้นครึ่งเด้อพี่น้อง กำลังปลดยังไงเขย่าหลุดออกเลย เป็นแหเอ็นเนาะ แหเอ็นครับพี่น้อง โอ้ปลาขาวมีโตงามเลย ทางพี่ก็ว่านะเด้อพี่น้องทางฝุ่นเพิ่นตกเบ็ดเอา เนาะหมานไปหมานมันเนาะ ทางพี่ก็ได้ทุกรอบเลยรอบละเศร้าเพื่อน รอบละเศร้ากว่าโตครับพี่น้องแต่ละรอบเออ
อะไรมาโดนเลยป่ะ มาดูนี้บ่
บ่เขาบ่ได้มาจะข้างหน้าเขา
นั่นปลาซิวอ่าวก็โตใหญ่เลย โอ้ปลาซิวอ่าวก็โตใหญ่แฮะ น้ำไฟทางออกมาครับพี่น้องเออ แน่นอนเลย เอามาเบิ่งในกัน เรากำลังลงไปครับพี่น้อง ว่าสิหมานคือเก่าบ่ บ่อยู่ละ <laughs> หมานทุกรอบ โอ้น้ำไหลแห้งเติบ เอามาเบิ่งในกัน เนาะสิหมานบ่สิหมานบ่ กำลังห่าวครับ หมานคือเก่าครับพี่น้อง หมานคือเก่าเนาะ ปลาซิวครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลย โอ้ หาแยกไว้เลยครับ ตามใจลูกค้า อยากได้ปลาซิวปลาขาว คัดซื้อเลย
ไปอยู่ สิไปอยู่
บรรยากาศครับพี่น้อง ฝายราษี
ว่า
เล่นจอบ เล่นจอบ มันบ่บอดดอก รอด
ประมาณ
นี่ว่าเบิด